ว้ายแกเป็นใครเนี่ยมาจับฉันทำไม
คุณครับขอขอข้าวให้ผมกินหน่อยได้ไหมครับ
ฉันไม่มีให้หรอกอย่า สกปรก น่ารังเกียจ
แต่แต่แต่ผมหิวมากเลยนะครับ วันนี้ทั้งวันผมยังไม่ได้กินข้าวเลย ขอข้าวให้ผมกินหน่อยได้ไหมครับ นะครับ
หิวก็เรื่องของแกสิ ไปไกลๆฉันเลยไป ไอ้คนจรจัดเอ้ย
อุ้ย อุ้ยพลาดไปนิดเดียวเองอะ อยากกินข้าวเหรอ
ใช่ครับใช่ผมผมผมขอข้าวกินหน่อยได้ไหมครับ
อืม อ่ะ อ่ะ ไม่ให้หรอกอย่า อันนี้ข้าวฉัน ฉันจะเอาไป present คัดเลือกเชฟ ไม่ต้องมาทำหน้าเหมือนหมาหิวข้าวเลย ไม่รู้จักทำมาหากินเอง โกรธไปเหอะ
คุณ คุณ ไม่ให้กินแล้วยังจะมาแกล้งอีก
ช่วยคนก่อนแล้วกัน นี่ค่ะ รับไปเถอะค่ะ เอาไปกินให้มันอิ่มท้อง จะได้มีแรงสู้ต่อ
เออคุณ ให้ผมหมดเลยเหรอครับ แล้วคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณครับ
กินเลยค่ะ รสชาติเป็นไงบ้างคะ พอกินได้ไหม
อร่อยมากครับ อร่อยมากเลย
ค่อยโล่งใจหน่อยค่ะ พอดีว่าฉันกำลังจะไปสมัครเป็นเชฟ ได้ยินแบบนี้ก็สบายใจหน่อยค่ะ
อาหารของคุณอร่อยขนาดนี้ คุณต้องได้เป็นเชฟแน่นอนครับ
ขอบคุณนะคะ งั้นฉันขอตัวกันนะ
ครับ โชคดีนะครับ
อาหารของฉันต้องได้รับเลือกแน่นอน
ถ้าเธอได้ฉันก็ต้องได้จ้ะ
นี่เธอยังจะกล้ามาอีกเหรอ เคยไปสมัครที่ภัตตาคารอื่นแล้วก็ไม่ผ่านนี่
นี่อย่าไปว่าอย่างนั้นสิ บางทีเขาอาจจะแค่ไม่มีฝีมือก็ได้
แล้วการที่พวกคุณมาอยู่ตรงนี้ มันก็ไม่ได้แปลว่าพวกคุณไม่มีฝีมือเหมือนกันหรอคะ
นี่เธอว่าพวกฉันเหรอ
ยืนกันอยู่แค่นี้ จะให้ฉันว่าใครล่ะ
ปากดีจังเลยนะ เขาให้เอาอาหารมา present ไม่ใช่หรอ ไหนล่ะ อาหารของเธอ
อ้าวไม่ปากดีแล้วเหรอจ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เอ้า คุณวา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะที่ให้รอ พอดีฉันติดประชุมนิดหน่อยค่ะ เตรียมอาหารมากันเรียบร้อยใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณวาคะ เรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะพวกเราเตรียมตัวมาอย่างดีเลยค่ะ ส่วนใครที่ไม่ได้เตรียมตัวมาจะได้รีบกลับบ้านค่ะ
อ๋อ เรื่องนั้นคงไม่ต้องแล้วล่ะค่ะ เพราะเจ้าของภัตตาคาร ท่านได้เลือกคนที่จะมาเป็นเชฟแล้ว
เลือกแล้วเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นพวกเราสองคนใช่ไหมคะ เพราะพวกเราสองคนเตรียมตัวมาดี
ไม่ใช่ค่ะ คนที่ได้รับคัดเลือก คือคุณลูกหมู
ฉฉันเหรอคะ
ใช่ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ
เป็นไปไม่ได้ อาหารก็ไม่ได้เตรียมมา present จะผ่านการคัดเลือกได้ยังไงคะ
แล้วทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะครับ
คุณเป็นใครเหรอคะ
นี่มัน คนจรจัดคนนั้นนี่
ไอคนที่ขอข้าวเรากินอะนะ
คุณปีเตอร์ไม่ใช่คนจรจัดค่ะ แต่คุณปีเตอร์ เขาคือเจ้าของภัตตาคารนี้ค่ะ
เจ้าของภัตตาคาร
เป็นถึงเจ้าของภัตตาคาร แต่ทำไม ถึงไปคุย
ผมตั้งใจปลอมตัวไปเองแหละครับ เพื่อที่จะได้ดูหัวใจของคนที่จะร่วมงานกับผม ไม่ใช่แค่คนที่มีฝีมือ แต่ผมมองหา ผู้ร่วมงาน ที่มีความเป็นคน ยินดีต้อนรับ และขอบคุณนะครับ สำหรับน้ำใจ ที่คุณมีให้ผม ผมไม่ได้รู้สึกถึงแค่รสชาติอาหารที่อร่อย แต่ผมยังรู้สึกถึงความใจดี ที่คุณมีให้ผมด้วย ส่วนพวกคุณ ในเรื่องของหน้าที่ พวกคุณอาจทำได้ดี แต่ในเรื่องของความเป็นคนจิตใจดี มันต้องมาจากรากลึก ข้างในใจครับ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ฉันก็เข้าใจอย่างถ่องแท้เลยค่ะ
ใครจะไปรู้ว่าข้าวกล่องแค่กล่องเดียว จะเปลี่ยนชีวิตเราได้
ยินดีด้วยนะคะ คุณลูกหมู
ขอบคุณนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน